อันนี้ก็คือบรรยากาศในธรรมสุนทเราจะได้เลาะลงเน,นาะธรรมสเนาะเอาขึ้นเบิ่งแล้วเลาะเรื่องใบรรยากาศอาหมอมขุงประตูใสในธรรมสมนทรบรรยากาศดีด,ดีเลยนี่ถ่ายเบิ่งเลยตาบป็นี้ลงปะลงลงลงนี่บรรยากาศเด้อ ไปไปเลาะเลยเลาะเลยญญาันจะกาศอมอมอันนี้ก็บรรยากาศอมอมเนินนี่สูงค่ะนี่สูงลิป่าเสียวขนาดต่ำจุง้งมรรยากาศอมอมเลิกกาไรแไล้วนี่ สำนักงานนายกรัฐมตีไปเบิง์สำนึกพอละไปลงมาดิหย่างลงทางลง oh. บรรยากาศทางลงบลุญรนะัใหม่ ประตูใสเป็นเทศกาลวางเทศกาลบูญตหลอกตะหลวงวัดวาอารามวางสแสดงอ่อมอม้อมบรรยากาศอมอมอ้อม <c oughs> <c oughs> บรรยากาศอ้อมออมธรรมสม เอาไปเลาะเลาะซุม้มเจตสก,การตั้งนี่เด็กเอาก็จะเลาะลงเลาะซุ้มมีมีการผู้ชมขึ้นมาเลาะซุ้มนะมีการซมเอาก็รเลาะเอาการเลาะซมเนาะสถานทีนี่ท่าน,นานผู้ชมข่าวางแสดงหุ่ภาพตั้งแต่อดีต ตั้งแต่สมัยสางเลยเนี่สางประตูไซสมัยสางประตูไซตั้งแต่ปี1957้าปิสคอนสสามบุรณะมาตลอดเลยนี่บรรยากาศอ,ออมอมนี่เื่อประวัตินะคประวัติต่างๆของประตูไซนี่ น้ำนามไอ้วางแสดงเอากระสีย่างเลาะถ่ายเลาะไอ้เบิร์เลยทางซึ่นทางลงทางขึ้นนี่อมอมนอ้เบิร์กมีน้ำนี่ทำประชมได้เบิร์นเหมือนกันบรรยากาศอมอมนี่ประวัติความเป็นมาต่างๆ ทางขึ้นทางลงนี่ท่านผู้ชมบรรยากาศดีๆเลยท่านผู้ชมนี่บุญณะสังซาใหม่เอาไปสิลงวันน,นี้ลงเลยๆแล้วมันนี้ทางลงทางขึ้นไปบรรยากาศสิประมาณนี้ ทางาางงทลงประตูไซมีบรรยากาศตอนขึ้นนะยากนะครับตอนลงนี่สบายอน่าน่อยินึงหนบรรยากาศสิประมาณนี้ทาง,งลงทีทางขึ้น นนะับงาลงลงมันเป็นเซนแขกต่างประเทศทำรรชมมาหลายศาสตร์หลายต่างเผ่าพันมาโฮมกันย่นี้ร้ายเลยร้ายต่าง,าาง,างประเทศก็มีมันมาเที่ยวชมต่างประเทศมาเที่ยวชมบรรยากาศนี่ก็บนีบรรยากาศอันนี้ก็บผ้าผนังศิลปะวัฒนคดี ศิละปวะวรรณคดีมันกระยางล่งครับมันก็แขกร้ายายแขกต่างด้าทาต่างเมืองท่านผู้ชมบรรยากาศนาม,ม่นี่ซุ้เดือมดมเดือเลยอาเียว ถ่ายภาพตัวเด้อักคนความเฉิชเมันงามมีจีนนำจีนลายเลยจีนจีนมาเถี่ยวลาวลายเลยน่างเทียเดามำียวเงามบรรยากาศ สบายดีานรู้ชมนี่เนาะอันนี้ก็ับพระเนาะเสรกะแขง่ถ่ายบรรยากาศเนี่ก็เลยถ่ายคไปเอิ่งเนอนี่ตำรวจชีบออรเนาะเออนะไรนี่มบรรยากาศนี่เาหมอมีบรรยากาศอันนี้คือประตูไซน์านผู้ชมนี่ถ่ายบรรยากาศ้อมอมูลาใหม่ นี่ความสวยสนมันงามนี่กำลังเิลิการได้เบิ่งชงนี่รถกันหลายหลายนี่เราก็ถ่ายบรรยากาศทอมอมี่เหมาะในถ้ำเปิงชมได้เบิง่งอันนี้ยนอ,อยู่ลุมเนาะอยู่ทิงถ่ายแล้วแล้วมาถ่ายอยู่ลุมน,นี่บรรยากาศอยู่ลุมอันนี้ก็แดดกำลังเหลื่อมตาแดดเหลื่อมตาเลยคนกองไนดะ้บรรยากาศ okay. อันนี้เลต่างประเทศมาเที่ยวเนาะหลายบรรยากาศองต่างประเทศหลาย